ว่าสวัสดีค่ะเช้านี้นะคะมีความรู้สึกอีกแล้วตรงที่ว่าเดินผ่าน รางของ ประตูทางเข้าของสถานที่ ที่เราอยู่กันเนี่ยนะคะ ก็จะสัมผัสถึงความจริงที่ปรากฏให้เราได้รู้สึกอะค่ะ มันมี ซีเมนต์ที่ที่หุ้มอยู่กับ กับรางเนี่ยแตก นะฮะ ถ้าทาง ความจริงที่จะรับผิดชอบจิตใจเราอ่ะเขาเรียกว่า ResponsAbility อ่ะเรามีความสามารถ หรือเปล่าที่จะยอมรับในสิ่งที่เป็นความจริงปรากฏให้เราเห็นนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการกระตุ้น ผู้ที่ฟังอยู่เนี่ยนะคะว่าเอาไปเทียบเคียงเป็นตัวอย่างสวมใช้ในการฝึกที่จะ รับผิดชอบชีวิตของเราซึ่งมีสองส่วนทำส่วนตัว ที่เราจะยอมรับในสิ่งที่เป็นความจริงปรากฏให้เราได้สัมผัสแต่ละขณะ นะส่วนทำส่วนรวม ที่เรามีหน้าที่ ที่จะรับผิดชอบว่าจะมีการซ่อมแซมอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องดูแลเหมือนกัน นะคะเช้านี้ก็เห็นคุณค่าของความรู้สึกที่ได้จากสื่อค่ะ เป็นตัวอย่างให้พวกเราได้รู้ว่าอ๋อสิ่งต่างๆที่ที่เราใช้ ตาหูจมูกลิ้นกายเชื่อมไปสู่ใจเราได้ประโยชน์ในการฝึก ในการใฝ่ ที่จะ ให้เกิดความเจริญ ไม่ว่าคุณธรรมในจิตใจหรือคุณภาพการใช้ชีวิต ที่ไม่ปล่อยปละละเลยต่อสิ่งที่เป็น เป็นปัญหาทางโลกเรียกว่าปัญหานะแต่ทางธรรมเรียกว่า เป็นเหตุให้เราเกิดปัญญานะคะค่ะธรรมสวัสดีค่ะ
เอาหายไปเลยแม่ หายหมดเลย
หายหมดเลยแต่เราย้ายรูปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ถึงจังหวะว่าสวัสดีค่ะ